ลองใช้สี Marker ยี่ห้อเดียวกันกับศิลปินต่างชาติที่เราติดตาม ปันประทับใจที่เขามีแผ่นรองกันหมึกซึมมาให้ด้วยนะ ของปันจะเป็นแบบร้อยสี่สีนะคะ และอันนี้ปันก็จะมีสอยสมุดสเก็ตของเขามาด้วยนะคะ เป็นสมุดสเก็ตที่ใช้สำหรับลงสี Marker เลยนะคะ ก็คือมีแผ่นรองมาให้อีกแล้ว กระดาษมีความหนานะคะ แล้วก็มีจุดปะสำหรับใช้ฉีกด้วย แล้วปันไม่ได้คาดหวังว่าแบบสมุดมันจะดีขนาดนี้ทุกคน เพราะว่าปกหนามาก อันนี้ปันจะแปะสติกเกอร์แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ด้วยพลังความเห่อเดี๋ยวเราจะมาลองวาดกันเลย เอาแผ่นรองกันหมึกซึมไว้ด้านใต้แบบนี้นะคะ อันนี้ปันจะมาลองไล่สีก่อนนะ เพราะว่าแบบไม่ได้ใช้นานมากแล้ว แล้วจำอะไรไม่ได้เลยวิธีการใช้ต่างๆ ไล่สีได้โอเคเลยนะ เดี๋ยวมาลองวาดกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรูปแรกที่ปันวาดนะคะ แววเละคือลอยมาแต่ไกลแล้วนะ แต่เราไม่หยุดนะคะ เราทำต่อ จะได้เป็นการลองใช้สีไปด้วยนะ แบบผิดๆถูกๆไม่เป็นไร อันนี้ปันก็จะใช้สีไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้หน้าตาน้องคือน่าสงสารมาก ด้วยความที่ปันไม่ได้ใช้นานนะ แล้วก็จำไม่ได้ว่าจะใช้สียังไงดี เลยลงไปตามยถากรรมแบบนี้ก่อนนะคะ ไปกันต่อ ปันก็จะวาดรูปเดิมเลยนะคะ แต่ว่าจะใช้เทคนิควิธีการระบายเนี่ยต่างกัน เพื่อลองผิดลองถูกนะคะ ว่าแบบวิธีไหนมัน work กว่ากันนะ แต่ต้องบอกเลยว่าวิธีนี้สำหรับปันก็ยังไม่ work นะคะ แต่ว่าปันรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่ารูปที่แล้ว หรือเปล่า เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนี่รูปที่สองนะ ส่วนอันนี้รูปแรก โอ้ยน่าสงสาร <laughs> ทีนี้มาดูในเรื่องของความซึมบ้างนะ ด้วยความที่กระดาษหนาเขาก็จะซึมแค่ในแผ่นของเขานะคะ ยังไม่ค่อยทะลุไปอีกแผ่นนะ ไว้มาฝึกให้ดูใหม่นะ บ๊ายบาย